สวย สวยหมวกหมวกหมื่นแปดไอ้เหี้ยหมวกแพงทุกคนแล้วหมวกแม่งมายังไหวทุกคน
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับก่อนนี้กับลัคกี้รีเดิร์นะทุกคนก่อนนี้มาเล่น Wild Bounty Showdown ทุกคน เป็นเกมใหม่ พี จี แต่ว่าไม่ใหม่มากนะ ก็ ก็มาประมาณเดือนหนึ่งนะเกือบเดือนถึงเดือนหนึ่งแหละแต่ไม่เกินหนึ่งเดือนนะทุกคน ก็ อัปเดตข่าวนะทุกคน ตอนนี้เกม Wild Bounty Showdown เข้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ใครอยากลองเล่นไปเล่นได้นะทุกคนเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะ อัปเดตนะทุกคน เข้าเว็บไซต์แล้วนะ ก็นี่มา ผมเอาทุนเข้ามาเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ ก็เป็นกำไรจากเกมใหม่ทุกคน เกมใหม่ พี จี เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนชื่อเกมว่า Totem Wonder นะ อัศจรรย์โทเทมนะทุกคน ชื่อไทยโคตรแปลกโคตรแปลกคือเหี้ยโคตรประหลาดเลย ทุนมาสองหมื่นทุกคนคลิปนั้นนำบวกไปเจ็ดหมื่นเจ็ดนะทุกคน bet ร้อย bet bet ห้าสิบ bet ร้อยนะครับทุกคน เกมดีอยู่นะ เกมดีมากเลย ก็ช่วงนี้ผมสังเกตนะเกมใหม่ พี จี มันค่อนข้าง ทำฟีเจอร์ที่มันล่อตาล่อใจนะ มันจะไม่ค่อยซ้ำเดิมนะ ไม่ค่อยจำเจนะครับ มา ก้อนนี้จะไม่ซื้อฟีเจอร์นะครับ จะมาปั่นเข้าเองนะทุกคน ทุนเก้าเป็นเจ็ดชิวๆเลย เดี๋ยวผมจะ bet สองร้อยนะทุกคน ให้มันเข้าฟรีเกมเอ้ยเหลือห้าร้อยดีกว่า โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะ bet สองร้อยสิบก่อนนะ แต่ดูสถานการณ์ทุกคนผ่านไปสักพักนึงค่อยปรับ bet ห้าร้อยนะ ดูทรงก่อนนะครับ เฮ้ย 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 เฮีย ทุกคน ทุกคนสองหมุน สองหมื่นสองหมื่นไอ้เชี่ยทำเอ้ย ไอ้เชี่ย ทุกคน ไอ้เชี่ย ทุกคนสองหมื่นสองหมื่น นี่นี่คือความโหดของ Wild Bounty Showdown นะคน ถึงไม่ใช่เกมใหม่ล่าสุดแต่มันยังโหดเหมือนเดิมครับ คือเกมเอ้ยเฮ้ย เกมแม่ง เกมแม่งดีกว่า ไอ้ Prosperity Fortune ทรีนะทุกคน คือมันเกมแม่งดีกว่าไอ้ต้นไม้โชคลาภนะ ดูดิ ดูมันไหลทีเดียวทุกคนสองหมื่นอ่ะคิดเอานะครับ bet สองร้อยสิบนะ แต่สองหมื่นไอ้เชี่ย ตกคุณเพิ่มทีละสองอ่ะทุกคนมันโหดนะ นี่เรานี่โคตรไหลเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ กรอบนี้เรามาเรามาล่า free game นะทุกคน เฮ้ยก็นะครับของ หนึ่งหมื่นสองพันทุกคน วันนี้เรามาล่า free game นะครับ แต่แตกนอกมันก็เท่าไหร่แล้วอ่ะสามหมื่นสามแล้วทุกคน บริษัทรัสเซียนะ โอเคมาได้เวลา ได้เวลาฮีโร่แล้วที่เราจะปรับเป็นห้าร้อยนะไป ก็ลุ้นที่คอมฟรีเกมห้าร้อยทุกคน โอ้ยเชี่ยเกือบเข้ารัวๆ เอาเฮียเราวันนี้ผมมาปิดผิดธีมนะทุกคน ปกติผมจะใส่หมวกคาวบอยมามาเล่นเกมคาวบอยนะครับวันนี้เสือกเป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็ เป้าหมายเกมนี้ทุกคน ไปให้ถึงคูณหนึ่งพันนะเพราะว่าไปสุดผมเคยไปสุดอยู่ที่ห้าร้อยนะห้าร้อยห้าร้อยสิบสองนะ คูณพันนี่ยังไม่เคยถึงนะ โอเคกำไรเราเริ่มไปนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนเป็นการซื้อ ซื้อทางผ่านในการเข้าฟรีเกมนะครับ สวย สวยหมวกหมวกหมื่นแปดไอ้เหี้ยหมวกแพงทุกคน แล้วหมวกแม่งมายังบ่อยเลยทุกคน หมวกมายังบ่อยครับ มา กลับมาที่หนึ่งแสนสามหมื่นนะคน คือจริงๆสามหมื่นนี่มันคือกำไรแบบ กำไรที่เราสามารถเลิกได้แล้วนะแต่ว่าวันนี้เป้าหมายผมคือ เป้าหมายผมคืออยาก อยากมาเข้าฟรีเกมห้าร้อยบาททุกคนสองร้อยห้าร้อยเนี่ยอยากเข้าฟรีเกมนะ อ๋อเหี้ยไหล ไหลทุกคน คือวันนี้ไหลนอกทุกคนฟรีเกมไม่เจอเลยครับ ไม่เจอหน้าฟรีเกมเลยทุกคน ไอเชียสุดจัดแตกสี่หมื่นห้าแล้วครับ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอเคทุกคน ผมอาจจะแบบเปิดเดียวได้เลยนะ ถึงว่าถึงมันจะกำไรหรือไม่กำไรผมก็จะเลิกนะทุกคนว่า บวกมาสี่หมื่นกว่านะครับไม่มีเหตุผลที่เราต้อง เล่นต่อนะ คือมันกำไรจัดๆแล้ว นี่คือเรามาลุ้นนะเผื่อมันแตกได้เพิ่มกว่านี้นะ โอ้สี่หมื่นไม่จ่ายครับ โอ้ยเหี้ย โอ้โห เจ็ดหมื่นจ่ายละพันหกทุกคนเหี้ย โอ้โหคนเกลือเลยทุกคน เกลือจัด โอ้โหไม่คุ้มกับการรอคอยนะครับ โอเคครับผมพอเลยไอ้เหี้ยสองพันแม่ง พอครับพอ <laughs> ก็ทุกคนเกมนี้มันดีนะ ความเป็นส่วนตัวนะขอแค่หมดนะความเป็นส่วนตัวนะเกมนี้มันดีนะถึงแม้ถึงถึงแม้ <laughs> ถึงแม้มันจะไม่เข้าฟรีเกมแต่ตัวคูณข้างนอกเนี่ยมันคูณหัวนะคนมันขึ้นทีละสองครับ หนึ่งสองสี่แปด สิบหกเนี่ย ขึ้นทีละสองเท่านะทุกคน คือแค่คุณไหลนอกไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ limit นะมัน limit ที่พันหนึ่งนะทุกคน <laughs> ก็นี้ประมาณนี้ทุกคนบวกมันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่หมื่นห้าครับ สี่หมื่นห้าทุกคนไปลองเล่นได้นะก็อัปเดตเกมเข้าเว็บแล้วนะทุกคน ถ้าใครลองเล่นตามเล่นนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ด้านล่าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องสำรองทุกคน ลัคกี้ รีเทิร์น วี สองครับ ลัคกี้ รีเทิร์น วี สามทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะไปละบ๊ายบาย